กลับเข้าสู่ช่วงของ The Investor ค่ะ ช่วงนี้นะคะเราจะมาพูดคุยพบปะกันกับนักลงทุนที่อยู่ในตลาดหุ้นนะคะ เป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในการลงทุน แล้วก็ประสบความสำเร็จในการลงทุนนะคะ นอกจากนี้ค่ะ นักลงทุนกลุ่มนี้นะคะ ท่านยังมีการรวมตัวกันจัดตั้งสมาคมผู้ถือหุ้นไทยด้วยนะคะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมทางบ้านมารู้จักกับสมาคมนี้นะคะ เพื่อที่จะต่อยอด แล้วก็รวมตัวกันเพื่อที่จะเป็นนักลงทุนที่มีคุณภาพในตลาดหุ้นนะคะ นั่งอยู่ในรายการกับเราตอนนี้แล้วนะคะท่านแรกท่านเป็นนายกสมาคมผู้ถือหุ้นไทยนะคะ คุณอรรถพลอุดมวานิชค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
และอีกท่านหนึ่งนะคะ ท่านเป็นอุปนายกสมาคมผู้ถือหุ้นไทย คุณสมชายปัดภัยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้องสอบถามถึงสไตล์การลงทุนนะคะ ประวัติการลงทุนกันหน่อยทั้งสองท่านเองนะคะ ก็เป็นนักลงทุนนะต้องถามคุณอรรถพลก่อนเลยนะคะ ว่าประวัติการลงทุนนี่ลงทุนมากี่ปีแล้วคะทำไมถึงเลือกมาเป็นนักลงทุนคะ
ครับ เดิมปกติเนี่ยผมดำเนินธุรกิจทางด้านการผลิตยาก่อนนะครับเสร็จแล้วก็ได้รับการชักชวนจากพี่ชายซึ่งเขาสนใจทางด้านทุนมาก่อน
ค่ะ
ตั้งแต่พ.ศ. 2520
ตอนนี้ก็ประมาณ20 กว่าปีแล้วนะคะ
ครับ
ค่ะ
30กว่าปีแล้วฮะ
ค่ะ ก็เป็นนักลงทุนมาตลอด
คราวนี้ พอธุรกิจผมดำเนินไปสักพักหนึ่งได้ มีความมั่นคงแล้ว ผมก็มองหาว่าธุรกิจอะไรที่มันควรจะไปลงทุนอีกนะฮะ ก็เลยแบ่งจัดสรรเงินส่วนตัวลงมาลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ตั้งแต่ จริงจังตั้งแต่พ.ศ. 2522
ค่ะ
เท่าที่จำได้ ครับ
ก็ถ้านับมาตอนนี้ประมาณ 30 ปีแล้ว
ครับ
นะคะ ก็เป็นนักลงทุนมาตลอดเลย ทำไมถึงเลือกที่จะเป็นนักลงทุนคะ คือตลาดทุนมีเสน่ห์ตรงไหนคะ
ครับ คือโดยหลักการแล้วนะครับแต่เราต้องย้อนหลังกลับไปก่อน
ค่ะ
สมัยก่อนนั้นการลงทุนเนี่ย หนึ่งไม่มีผู้คุมกฎ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยก็แทบจะบอกว่าจะทำอะไรก็ทำได้อยากจะเพิ่มทุนอยากจะออกหุ้นอะไรต่างๆทำได้หมด ดังนั้นมันมีความหละหลวมในตัวมัน นะฮะแล้วสมัยก่อนนักลงทุนที่รุ่นเก่าๆเนี่ย ไม่มีหลักการการลงทุนมากเพียงพอส่วนใหญ่จะเข้าตลาดหลักทรัพย์โดยการเก็งกำไรเสียส่วนใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ประมาณสักแทบจะเกือบ 100% มาเก็งกำไรในด้านราคาหุ้นที่สูงขึ้นไป
ค่ะ
ด้วยเหตุนี้ทำให้คน เสียหายเนี่ยมากทีเดียวสมัยนู้นนะ
สมัยนู้นนะคะ
ครับ
ค่ะ
มีคนรอดอยู่ประมาณไม่กี่คนที่นับตัวได้
ค่ะ ซึ่งคุณอรรถพลเป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ผู้รอด แล้วก็เป็นผู้ ต้องเรียกได้ว่าจริงๆ เปอร์เซ็นต์ของคนที่อยู่ในตลาดหุ้นมายาวนานเป็นผู้ชนะตลาดได้นี่เปอร์เซ็นต์น้อยมาก
ครับ
นะมาทางด้านของคุณสมชายบ้างนะคะ เป็นนักลงทุนมาประมาณกี่ปีแล้วคะทำไมถึงเลือกเป็นนักลงทุนคะ
ครับ ผมเข้ามาลงทุนปี 2549 ก็ประมาณ
ค่ะ
9 ปีแล้ว
9 ปีนะคะ
9 ปีครับสาเหตุที่เข้ามาลงทุนเนี่ยเพราะว่าผมเป็นผู้ประกอบการเอง
ทำธุรกิจอยู่ด้วยใช่ไหมคะตอนนี้ค่ะ
ทำธุรกิจครับ แล้วเราเข้ามาลง ทำธุรกิจแล้วเราเห็นตลาดทุนเนี่ย มันสามารถที่จะให้เราเนี่ยลงทุนขยายการลงทุนได้โดยง่ายนะครับก็คือ ตัวผมพอบริษัทเนี่ยผมมาจากบริษัทขนาดเล็กนะครับแล้วก็เข้ามาเป็นขนาดกลางพอจะขยายต่อเนี่ยเราก็อายุมาก ทีนี้เราเห็นตลาดทุนเนี่ยกำลังอยู่ช่วงที่มีศักยภาพกำลังเติบโตกำลังมี
ค่ะ
AEC ความเจริญกำลังเข้ามาแถบอาเซียนก็เลยคิดว่าถ้าเราลงทุนเองใช่ไหมฮะกว่าที่เราจะไปทันเนี่ยมันก็เราก็อายุก็ใกล้เลข6แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาลงทุนในตลาดทุนซึ่งมีคนเนี่ยบริหารงานนะมีมันสมองมีคนรวบรวมความคิด มีทุนเพื่อจะแข่งกับประเทศเพื่อนบ้านเนี้ยเราน่าจะไปลงทุนอย่างนั้นดีกว่ามันจะสะดวกกว่า
ค่ะ ก็เลยตอนนี้ก็เลยเหมือนกับสวมหมวกสัก2ใบเลยเป็นผู้ประกอบการด้วยนะคะแล้วก็เป็นนักลงทุนด้วย
ง่ายกว่า ใช่ ใช่ ครับ
นะคะส่วนของคุณณัฐพลเองนะคะก็สวมหมวกกี่ใบคะตอนนี้
<laughs> ก็เกือบสองใบเหมือนกันเพียงแต่ว่าเราไม่ได้ทำงานเต็มตัวแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เกษียณมาแล้วก็เป็นนักลงทุนส่วนหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ไปเป็นที่ปรึกษาบริษัทส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่งนะคะก็จริงๆชีวิตที่อยู่กับการลงทุนตลอดเวลาก็มีความสุขดีใช่ไหมคะ
ครับ ก็ดีครับ
ค่ะเพราะว่านักลงทุนตัวจริงส่วนใหญ่ก็จะมีความสุขกับการลงทุนนะคะทีนี้มาถึงสูตรลับในการลงทุนกันหน่อยนะคะคุณผู้ชมคะต้องบอกว่านักลงทุนแต่ละคนเนี่ยมีสไตล์แล้วก็มีวิธีการลงทุนที่แตกต่างกันมีวิธีการเลือกลงทุนหุ้นหรืออุตสาหกรรมที่แตกต่างกันมาทางด้านของคุณอรรถพลก่อนเลยนะคะว่ากว่าจะลงทุนหุ้นแต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ยค่ะมีวิธีการเลือกยังไงคะ
ใช่ครับ
ครับก่อนอื่นต้องขอออกตัวก่อนนะครับว่า
ค่ะ
ด้วยการที่เราใช้เวลาทำงานซะส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นการลงทุนหุ้นเนี่ยจะเป็นแบบเฉพาะตัว
ค่ะ
นะครับ ผมพิจารณาอย่างนี้ฮะเนื่องจากเราเป็นผู้ประกอบการเนี่ยเพราะฉะนั้นเราจะมองหุ้น บริษัทที่เป็นลักษณะ มีการประกอบการที่แท้จริง
ค่ะ
หมายความว่า มีรายได้ตัดค่าใช้จ่ายมีกำไรขั้นต้นมีอะไรสุดท้ายเป็นกำไรสักเท่าไหร่ แล้วกำไรนั้นมาจากไหนอะไรอย่างนี้
อืม ค่ะ
นะฮะไม่ค่อยได้มองว่า ราคาหุ้นมันจะเป็นเท่าไหร่เท่าไหร่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมจะเลือกสรร
ค่ะ
บริษัทที่ ประกอบการอย่างจริงจัง
ค่ะ
คราวนี้วิธีเลือกคือ เราก็ต้องค่อยๆดูจากบทวิเคราะห์ของ โบรกเกอร์นะฮะ
ค่ะ
ว่าบริษัทโบรกเกอร์เนี่ยเขามีบทวิเคราะห์อย่างไร
ดูหลายๆเจ้านะคะค่ะ
ใช่ครับเสร็จแล้วเรามา verify ว่าสิ่งที่เขาแนะนำมาเนี่ยถูกผิดอย่างไร
ถูกผิดอย่างไรคือเราอ่านบทวิเคราะห์แล้วเราอย่าเชื่อเลยเราจะต้องมาดูวิเคราะห์ด้วยตัวของเราเองด้วย
ครับ ครับ ใช่ครับ
นะคะโดยมีหลักการวิเคราะห์ยังไงบ้างคะ
ครับก็ คือการวิเคราะห์หุ้นแต่ละตัวเนี่ยผมจะดูย้อนหลังกลับไป
ค่ะ
3-5 ปีก่อน ว่าเขามีแนวโน้มธุรกิจอย่างไรแล้วก็ธุรกิจนั้นเขาดำเนินการมาอย่างสม่ำเสมอไหม นะครับแล้วก็ค่อยมาเลือก
ค่ะ
คราวนี้เราเลือกธุรกิจอะไรก็ตามเนี่ยเรานึกถึงตัวเราเอง ว่าถ้าเราเป็นคนทำธุรกิจเนี่ย ธุรกิจที่จะมั่นคงและดีได้เนี่ย ผู้ที่ดำเนินธุรกิจจะต้องใส่ใจแล้วก็มีความซื่อสัตย์ต่อธุรกิจนั้นๆขณะเดียวที่ซื่อสัตย์และเอาใจใส่ธุรกิจนั้นๆเนี่ยผลตอบแทนก็จะกลับมาที่ผู้ถือหุ้น
ค่ะ อืม
เรามองอย่างนั้นเป็นหลัก
ค่ะ
ครับ
แสดงว่าก็ต้องดูหุ้นที่มีพื้นฐานดีจริงๆนะคะแล้วก็มีสัญญาณของการเติบโตเป็น
ครับ
growth stock แบบนั้น
ครับ ครับ
นะคะมาทางด้านของคุณสมชายบ้างค่ะมีหลักการในการเลือกหุ้นยังไงบ้างคะลงทุนมา9ปี สูตรในการเลือกหุ้นคือเลือกแบบไหนคะคล้ายๆคุณอรรถพลไหมคะ
ครับ คือจริงๆถ้าเกิดเรามองมุมของคนที่เป็น entrepreneur ก็คือว่าเป็นผู้ประกอบการเองนะครับ
ค่ะ
ที่เราเห็นในตลาดทุนเนี่ย มัน เป็นการลงทุนที่ ค่อนข้างได้เปรียบในการที่เราจะไปลงทุนเปิดบริษัทเปิดร้านค้าเองเพราะว่า สมมตินะครับ ถ้าเราไปเปิดร้านค้าเราไปเปิดบริษัทเนี่ยกว่าที่เราเนี่ยจะลงทุนไปเนี่ยถึงจุดที่จะคุ้มทุนที่จะทำกำไรบางที2ปี3ปี ที่เราสามารถที่จะรัดสั้นทำกำไรโดยการเข้ามาเลือกหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ นะครับที่เขาลงทุนไปก่อนแล้วตลาดหุ้นเนี่ยมันดีตรงที่ว่าสมมติว่าเราไปลงทุนนะครับเรา
ค่ะ
อยากจะถอนทุนเพราะเราดูแล้วว่าเรา บริษัทเนี้ยที่เราดูผิดเราก็ถอนทุนเขาก็ไม่โกรธเราแต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมาทำธุรกิจเองเราไปลงทุนกับเพื่อน เกิดแนวโน้มทางธุรกิจไม่ดีเราไปถอนทุนเพื่อนก็โกรธเราเราลงทุนเองเราก็ต้องทิ้งบริษัทมันก็จะเสียหาย
อืม ดีไม่ดีก็ยังมีต้นทุนที่เราลงทุนไว้อีกอย่างนั้นใช่ไหมคะเป็นคอส
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมมองในมุมของผู้ประกอบการเนี่ย ตลาดหุ้นเนี่ยโอ้ เอื้อประโยชน์กับเรามากเลยเพราะว่าเราเนี่ยสามารถเลือกลงทุนเมื่อไหร่ก็ได้
ค่ะ
ลงทุนมากก็ได้ลงทุนน้อยก็ได้
ค่ะ
ครับ
แล้ววิธีการเลือกล่ะคะดูยังไงคะว่ากิจการไหนจะดีหุ้นตัวไหนจะดีมีหลักในการดูยังไงคะมีการวิเคราะห์ยังไงบ้างคะ
หลังจากที่เรา คิดว่าเราจะลงทุนเนี่ยเราก็ต้องมองหาไอ้ธุรกิจที่เราเข้าใจ
ค่ะ
ผมจะมองหาธุรกิจที่มันเกี่ยวเนื่องกับไอ้ที่ความรู้ความเข้าใจหรือว่าเกี่ยวเนื่องกับไอ้กิจการที่เราเคย ดำเนินอยู่นะครับแล้วเราก็เข้าไปดูวิเคราะห์งบเขาเนี่ย ว่าเขาเนี่ยธุรกิจเขาเนี่ยในอุตสาหกรรมเนี่ยกำลังเป็นอุตสาหกรรมที่กำลังจะเจริญเติบโตหรือเปล่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเห็นว่ามันกำลังจะเจริญเติบโตมันก็เป็นโอกาสของเราจากนั้นเราก็ต้องไปเลือกว่า
ค่ะ
ราคามันเนี่ยมันเหมาะสมกับ ที่มันเป็นอยู่ในณปัจจุบันนี้ไหมถ้าเกิดว่ามัน under ผมใช้คำว่ามันมีความ under value ก็คือจริงๆแล้วราคามันควรจะสูงกว่านี้แต่เนื่องจากว่าไม่มีคนเห็นมันก็เลยราคามันก็เลยยังถูกอยู่เพราะฉะนั้นผมจะหาหุ้นที่เป็นหุ้น
ค่ะ ค่ะ
under value
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีผลตอบแทนค่อนข้างที่จะสูง ที่เขาเรียกกันว่าหุ้น turnaround นั้นผมจะเข้า ผมจะคัดกรองเฉพาะหุ้นที่ มีโอกาส turnaround เพราะฉะนั้นผมจะตั้ง เป้ากำไรของผมเนี่ยต้องไม่ต่ำกว่า 100%
ต่อตัว
ผมจะมองหาหุ้นที่มีกำไรผลตอบแทนให้ผมเนี่ยเป็น
ค่ะ
100%
ค่ะ
ครับ
หุ้น turnaround เราจะดูยังไงอะคะคือจะต้องมีหลักเกณฑ์ยังไงถึงจะบอกว่าตัวนี้จะ turnaround บางคนก็บอกว่าดูจากตัวที่เคยขาดทุนมามีกำไรหรือบางตัวก็บอกว่าอุตสาหกรรมที่ไม่โดดเด่นกลับมาเป็นพลิกอุตสาหกรรมดาวเด่นในมุมคุณสมชายเองมองยังไงคะถึงว่าจะเป็นตัว turnaround
จริงผมก็เอาจากประสบการณ์ผมนะครับประสบการณ์ตรงก็คือว่าสมัยที่ผมเนี่ยบริษัทผมเนี่ยตกต่ำเนี่ย
ค่ะ
แล้วกลับมา turnaround ผมก็จะเข้าใจแล้วว่าอ๋อ ธุรกิจจะกลับมา turnaround เนี่ยมันต้องมีปัจจัยอะไรบ้างสมัยตอนช่วงนั้นนะครับตอนช่วงที่ว่าธุรกิจของเราของผมเนี่ยตกต่ำเนี่ย ในอุตสาหกรรมมันก็จะค่อยๆเลิกกันไปอะไรกันไปแต่ผมเนี่ย จะต้องอยู่เพราะว่าลูกน้องผมเนี่ยเป็นลูกน้องที่มีฝีมือมีทักษะในการทำงานผมก็ยอมขาดทุนอยู่ 2-3 ปีพอธุรกิจมันกลับมาอุตสาหกรรมนี้มันกลับมาปั๊บเนี่ย คนที่ยังอยู่ในอุตสาหกรรมมันจะมีน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาผม ขอ ผลตอบแทนที่สูง คนที่เขามาซื้อมาจ้างเขาก็ยอมจ่ายสูงเพราะฉะนั้นช่วงที่มัน
ค่ะ
turn กลับเนี่ยบริษัทผม turn กลับเนี่ยกำไรผมสูงเพราะฉะนั้นผมว่าเอาประสบการณ์นั่นแหละมาหาหุ้นในตลาด
ค่ะ ค่ะโดยเราจะดูยังไงคะว่าอุตสาหกรรมไหนกำลังจะ turnaround หรือว่าคือเราต้องดูอัตราส่วนทางการเงินอะไรยังไงไหมคะว่าคือกำลังจะ turnaround หรือว่ามีโอกาสที่จะเป็นหุ้นประเภทนี้ค่ะ
อันเนี้ย เป็นหน้าที่ที่เราจะต้องไปแกะงบ
ค่ะ
นะครับ สมมุติ ตอนเนี้ยช่วงเนี้ย มันมีเราก็ไปดูว่าธุรกิจไหนเนี่ยดูแล้วราคามัน ถูกใช่ไหมอย่างเช่นผมอาจจะวัดจากbook value เช่น มูลค่าทางบัญชีเขา100 บาทเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้เขาขายกัน70 บาท60 บาทเนี่ยเราถือว่ามันต่ำกว่า book แล้วแต่เราก็จะมาดูเฝ้าติดตามดูงบว่าเอ๊ะมันใกล้จะ turnaround เหมือนกับประสบการณ์ที่เราเคยเป็นไหมเช่นอย่างผมยกง่ายๆนะ ตอนนี้อุตสาหกรรมที่ตกต่ำก็อุตสาหกรรม พลังงาน
ค่ะ
อุตสาหกรรม เดินเรือใช่ไหมครับอุตสาหกรรมน้ำตาลอุตสาหกรรมยางพวกนี้เราก็คอยติดตามมอนิเตอร์ไปเรื่อยๆนะครับแล้วเราก็ไปหา
ค่ะ
ดูอ่านตามข่าวดู indicator มันจะมี ตัวบ่งชี้เช่น เราดูเรื่องของอุตสาหกรรมเรือเราก็อาจจะไปดูที่ BDI
ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วก็ถ้าเป็นพวก พลังงานเนี่ยครับมันจะ turn หรือยังเราก็ไปติดตามข่าว
ค่ะ
ครับ
ยางกับตัวน้ำตาลก็ยังไม่ไปไหนเลย
น้ำตาลเราก็ ในนี้นะครับเราเข้าไปดูในบูมเบิร์ก
ค่ะ
นะมันก็จะมีบอกราคาเราทุกวันแหละ
ค่ะ
ว่าตอนนี้ ยางราคาเท่าไหร่น้ำตาลเท่าไหร่นะครับเราก็คอยติดตามแล้วก็อ่านงบเวลาตอนนี้ช่วงนี้งบออกผมก็จะไม่ว่างเพราะผมจะไปอ่านงบของ
ค่ะ
ในอุตสาหกรรมที่ผมเฝ้าดูอยู่
ค่ะแล้วงบจะสะท้อนได้ไหมคะว่าอุตสาหกรรมนั้นกำลังจะมาแล้วอย่างเช่นสมมุติว่าอุตสาหกรรมหนึ่งดูแล้วกำลังจะเป็นไซเคิลของมันที่กำลังจะกลับมาพลิกเติบโตแต่งบเนี่ยจะค่อยๆดีขึ้นปกติแล้วจะมีความสัมพันธ์กันแบบนั้นไหมคะ
ใช่ใช่ พอไตรมาส
อ๋อ
ที่มันตกต่ำเนี่ยเราก็ต้องอ่านพอไตรมาสที่มัน pick up ขึ้นมาเช่นยอดขายเพิ่ม
ค่ะ
gross margin เพิ่มใช่ไหมครับ เราก็เห็นแล้วเป็นสัญญาณที่ดีแล้ว เราก็ติดตามต่อไป
ค่ะ ค่ะ
อาจจะตอนนี้เราอาจจะไม่ใช่ติดตามเฉพาะงบแล้วโทรไปถาม IR ไปประชุมผู้ถือหุ้นนะครับแล้วอาจจะไปเอาอุตสาหกรรมอื่นเปรียบเทียบ
ค่ะ
อย่างช่วงหนึ่งตอนอุตสาหกรรมก่อสร้างตกต่ำ เราจะเห็นว่า gross margin เขาเนี่ย ต่ำผมก็ไปถามเขานะว่าทำไม margin คุณต่ำอย่างเงี้ยคุณไปรับงาน เขาก็จะ บอก ผมเหมือนกับที่ผมเคยเป็นก็คือว่า ตอนนี้เราต้องรับงาน แม้ว่า margin มันต่ำเนี่ยแต่เราต้องรักษาคนของเราไว้
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย gross margin ของเขาเนี่ย ประมาณ8 net margin เขาประมาณ3ประมาณ4ผมบอกมันไม่ make sense นะ ถ้าเรามาทำงานโดยที่เราไม่กำไร
ค่ะ
นะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าเราเคยผ่านเหตุการณ์เราก็เลยเข้าใจ
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเราต้อง ดูพื้นฐานของบริษัทด้วยแล้วก็ดูกลุ่มของอุตสาหกรรมด้วยวิเคราะห์ว่าเป็นเทรนด์ถ้าหากว่ายิ่งเป็นเทรนด์รอบใหญ่เราต้องไม่พลาดแต่ว่าเราต้องเลือกหุ้นที่ดีจริงๆพื้นฐานดีจริงๆ
ใช่ ใช่
ก็เป็นสูตรของคุณสมชายที่เลือกหุ้นลักษณะของการ
ครับ
turnaround
ครับ
นะคะทีนี้มาถึงด้านของประสบการณ์ในการลงทุนตอนนี้มาแต่งตั้งกันมาตั้งสมาคมผู้ถือหุ้นไทยเกิดขึ้นนะคะจริงๆการเริ่มต้นของสมาคมนี้นี่เริ่มต้นได้ยังไงอะคะแล้วมีวัตถุประสงค์ในการรวมตัวกันยังไงคะ
ครับ ก่อนอื่นต้องเท้าความไปเมื่อสมัยราชาเงินทุนแล้วก็คนประสบความ
ค่ะ
หายนะทางด้านการลงทุนนะฮะ <coughs> เรามีกลุ่มกลุ่มหนึ่งซึ่งรอดมาจากวิกฤตตลาด
ค่ะ
แล้วก็มาตั้งเป็นสมาคมขึ้นมา ใช้ชื่อว่าสมาคมส่งเสริมผู้ลงทุนไทย
ค่ะ
นะฮะทุกวันนี้สมาคมส่งเสริมผู้ลงทุนไทยก็ไปได้ดีแล้ว
ค่ะ
คราวนี้เรามาดูอีกแง่มุมหนึ่งซึ่งเป็นปัจจุบันนี้ นะฮะเนื่องจากสมาคมส่งเสริมผู้ลงทุนไทยเนี่ยเขามีภาระหน้าที่เยอะ บางทีอาจจะไม่ครอบคลุมถึงบางส่วน ซึ่ง เป็นผู้ถือหุ้นรายย่อย นะแล้วก็เป็นผู้ที่อยู่ในตลาดที่เข้ามาใหม่อะไรพวกนี้ เพราะฉะนั้นเรามองว่ากลุ่มของเราเนี่ยยังมีโอกาสที่จะทำประโยชน์ให้สังคมอยู่ ก็รวมตัวกันนะ
ค่ะ
ว่าเอ๊ะผู้ถือหุ้นรายย่อยที่เยอะๆอยู่ในตลาดเนี่ยเรามาช่วยกันพัฒนาเขาได้อย่างไร นะฮะแล้วส่วนหนึ่งเราก็มองเห็นว่า ตลาด บริษัทในจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เนี่ย มีออกมาตรการ
ค่ะ
หรือกฎเกณฑ์บางอย่างซึ่งเอาเปรียบผู้ถือหุ้นรายย่อยเราก็เลยบอกเรามารวมตัวกันดีกว่า
ค่ะ
แล้วก็มาพิทักษ์ผลประโยชน์กัน นี่คือที่มาของสมาคม
อืม แล้วตอนนี้มีสมาชิกเยอะหรือยังคะ
ตอนนี้ สมาคมเนื่องจากว่าสมาคมเพิ่งได้รับการแต่งตั้งนะครับได้รับเมื่อวันที่
ค่ะ
21 มกรานะครับแต่ว่าก่อนเดิมเนี่ยเรารวมกันเนี่ยเราใช้ชื่อชมรม
ค่ะ
เป็นชมรมผู้ถือหุ้นไทยนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้มีสมาชิกประมาณ 3,000 คน
ประมาณ 3,000 คน
ครับ
นะคะแล้ววิธีการรวมตัวกันนี่เราจะช่วยให้การเป็นนักลงทุนของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพขึ้นหรือว่ามีกำไรดีขึ้นได้ยังไงอะคะ
เนื่องจากว่าตอน มีการมีประชุมนะครับประชุมเนี่ยพวกเราจะส่งคนไปนะครับไปก็
หมายถึงว่าประชุมผู้ถือหุ้นแบบนี้ค่ะ
ประชุมผู้ถือหุ้น นะ เราก็จะส่งคนของเราที่เขามีความชำนาญเนี่ยไปซักไปถามที่เราได้ไปถามนำเนี่ยบางทีมันทำให้คนอื่นเนี่ยเขากล้าที่จะถามสมัยก่อนเนี่ย การไปประชุมก็จะไม่ค่อยมีคนไปประชุมแล้วเวลาไปประชุมก็ไม่ค่อยกล้าถาม
หรือ บางทีก็ต่างคนต่างไปมีคำถามในใจบางทีก็ไม่กล้าถามแบบนั้น
ใช่ ไม่ค่อยกล้าถามทีนี้เราส่งคนของเราไปเนี่ยไปถามพอเราไปถามเนี่ยมันก็จะมีคนอื่นถามพอถามกันมากๆเนี่ยเราก็จะได้ข้อมูลจากทางผู้บริหารนะครับแล้วถ้าผู้บริหารที่ไม่สุจริตเนี่ยบางทีเขาจะตอบคำถามเราไม่ได้
ค่ะ ค่ะ อื
นะครับ
ม
เพราะฉะนั้นหลังจาก เราคุยกับผู้บริหารถามผู้บริหารเสร็จเนี่ย หลังจากเลิกประชุมเนี่ยเราก็มารวมกลุ่มกัน
ค่ะ
ก็มาแลกเปลี่ยนพอแลกเปลี่ยนไปแลกเปลี่ยนมาเราก็เลยรวมตัวกันมาตั้งชมรม
ทีนี้เราก็รู้แล้วว่าแหมพอเรามาวิเคราะห์ร่วมกันแล้วหลายๆคนนะคะผสมผสานผนึกกำลังแล้วเนี่ยเราก็จะวิเคราะห์หุ้นได้ขาดกว่าแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่ครับใช่
ค่ะแต่ก็ต้องยอมรับนะคะว่าตอนนี้นักลงทุนในตลาดทุนไทยเนี่ยโหเจอเกมการเงินนี่หนักพอสมควรบางทีมีหุ้นเพิ่มทุนหนักๆเพิ่มแล้วเพิ่มอีกหรือว่ามีหุ้นที่มีกลเกณฑ์ในการทำให้นักลงทุนต้องขาดทุนเยอะมากเลยจริงๆเองทางนักลงทุนที่รวมตัวกันเนี่ยค่ะมีวิธีการปกป้องกันยังไงอะคะ
ตอนนี้สมาคมเรา ก็มีการไปยื่นเรื่องร้องเรียนนะครับอันนี้ให้พี่อรรถพลเล่าดีกว่าเพราะพี่อรรถพลเป็นคนไปยื่น
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
คือ มีผู้ร้องเรียนที่เป็นผู้ถือหุ้นรายย่อยที่ร้องเรียนเข้ามาว่าบริษัทนู้นออกกฎเกณฑ์อย่างนู้นอย่างนี้ไม่ถูกต้องนะ
ค่ะ ค่ะ บริษัทนี้เป็นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะคะ
ใช่เขาก็ร้องเรียนมาที่เดิมทีเดียวเป็นชมรม
ค่ะ
แต่ตอนนี้เป็นสมาคมแล้ว
ค่ะ
เราก็เอามา ปรึกษาหารือกันว่าเป็นจริงตามนั้นไหมแล้วก็กลั่นกรอง
ค่ะ
สุดท้ายว่า มากรรมการก็มาร่วมกันบอกเราควรจะมีแนวปฏิบัติยังไง
อืม
พอหลังจากนั้นเราก็ตกลงว่าจะมีแนวปฏิบัติเป็นอย่างนี้ คราวนี้ส่วนที่เราต้องไปจัดการต่อก็คือว่าเราก็จะต้องไปร้องเรียนกลต.บ้างร้องเรียนตลาดหลักทรัพย์บ้าง
ค่ะ ค่ะ
เพื่อความเป็นธรรม
ค่ะ
ซึ่งผลก็ออกมา แต่เรื่องอย่างนี้มันเป็นความลับนะเราไม่สามารถบอกจากสาธารณชนได้
ค่ะ แสดงว่านักลงทุนเองสามารถที่จะปกป้องสิทธิ์ของการเป็นผู้ถือหุ้นได้ด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่
ครับแต่คราวนี้
บางคนก็ไม่ค่อยจะรู้นะคะ
ครับถูกต้องฮะส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ทราบว่ามันมีช่องทางไหนบ้าง
ค่ะ
และจะทำยังไงดี
อืม
นะครับ
อย่างนี้การเป็นสมาชิกชมรมนี่ยากไหมคะการเป็นสมาชิกของสมาคมเลยอะค่ะ
อ๋อครับ
ตอนนี้เราก็เริ่มรณรงค์นะครับตั้งแต่การประชุม AGM ที่เดือนจะใกล้จะถึงเนี่ยนะครับโดยเฉพาะเดือนเมษาเนี่ยเราก็จะ
ค่ะ
ไปรับสมัครนะที่หน้าที่ประชุมนะครับเราจะไปเชิญชวนนะครับก็ขอประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อเนชั่นนะครับว่า
ค่ะ
ถ้าไปประชุมแล้วเจอผมเจอพี่อรรถพลนะครับแล้ว
ประชุมตาม Opportunity Day แบบนั้นหรือเปล่าคะค่ะ
ใช่ครับใช่ ก็ เข้ามาทักทายกันนะครับแล้วก็มารวมกันนะครับแล้วก็มาสมัครเป็นสมาคมไม่เสียค่าสมาชิกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะได้มารวมตัวกันแล้วก็จะได้มีโอกาสที่มาแลกเปลี่ยนกันครับ
ค่ะจริงๆการลงทุนแบบลงทุนคนเดียวกับลงทุนแบบมีเพื่อนนี่แบบมีเพื่อนดีกว่าเยอะไหมคะ
ดีกว่าเยอะครับ
ค่ะแล้วในส่วนของการจะมาสมัครสมาชิกของสมาคมเองนะคะต้องติดต่อได้ที่ไหนคะนอกจากจะต้องเจอตัวเป็นๆแล้ว
ครับก็ ตอนนี้เนื่องจากว่าสมาคมเนี่ยกำลังเพิ่งได้รับแต่งตั้งเมื่อเดือนที่แล้วนะครับกำลังหาสถานที่อยู่
ค่ะ
ตอนนี้ของชมรมเองเนี่ยเราก็เนื่องจากว่าทางกลุ่มของเราเนี่ยก็ยังไม่มีสถานที่แต่ว่าถ้าคนที่ไปประชุมเนี่ยจะเจอคนของทางชมรมเนี่ยนะครับที่จะมีบทบาทในการซักถามนะครับก็อาจจะเข้าไปสวัสดีทักทายแล้วก็เราก็เตรียมอยู่แล้วครับเอกสารเนี่ยในกระเป๋าที่เราไปประชุมที่ไหนพวกเราทั้งหมดเนี่ยก็จะเตรียมเอกสารแล้วก็ขอรับสมัครสมาชิกตรงนั้นเลย
ค่ะ ค่ะก็ถือว่าเป็นการรวมตัวกันนะคะที่จะช่วยส่งเสริมให้ผู้ถือหุ้นไทยนั้นมีความเข้มแข็ง
ครับ ครับ
นะคะในอนาคตด้วยนะคะแล้วสุดท้ายค่ะอยากจะให้ฝากคำแนะนำไว้หน่อยสำหรับนักลงทุนในตลาดหุ้นนะคะว่าการลงทุนในตลาดหุ้นนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะนอกจากเราจะมารวมตัวกันเป็นสมาคมเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของนักลงทุนผู้ถือหุ้นไทยแล้วนะคะนักลงทุนในตลาดเนี่ยควรจะต้องมีวิธีการปกป้องตัวเองยังไงอีกคะในมุมของคุณอรรถพลค่ะ
ครับ คืออย่างแรกที่สุดก็คือว่า ถ้าเป็นผมเองนะผมมองในแง่ที่ว่าเราควรจะเป็นนักลงทุนมากกว่าเก็งกำไรนะ
ค่ะ
คือพยายามสนใจธุรกิจนั้นเหมือนกับที่คุณสมชายว่าเป็นเจ้าของธุรกิจเอง แล้วเราก็ follow ไปเรื่อยว่าธุรกิจนั้นเขาเป็นอย่างไร แล้วก็ถ้าสมมติว่าเรามีเงินเหลือ มันเป็นช่องทางหนึ่งที่สามารถที่จะสร้างรายได้ให้เรา
ค่ะ
สม่ำเสมอได้ ครับ
ค่ะก็ต้องหาความรู้
ความรู้นี้สำคัญมากครับ และอีกประการหนึ่งผมอยากฝากไว้สั้นๆก็คือว่า
ค่ะ
ความรู้ในการวิเคราะห์หุ้นเนี่ยมันแบ่งเป็น2ส่วน
ค่ะ
2ทาง คือ 1 วิเคราะห์โดยพื้นฐาน
ยังไงคะ
2วิเคราะห์โดยเทคนิคนะฮะ ถ้าประสบการณ์ของผม ผมใช้ทั้ง2วิธีนะครับ คือวิเคราะห์โดยพื้นฐานก็คือการเลือกหุ้น ว่าหุ้นตัวไหนดี คือการเลือกหุ้นที่ถูกต้องแล้วที่ดีแล้วเนี่ยโอกาสจะขาดทุนเนี่ยมันลดไปเยอะมากทีเดียว
ค่ะ
ส่วนเวลาเราจะเข้าซื้อขายเนี่ย ถ้าเราใช้เทคนิคหรือที่เราเรียกว่าใช้กราฟหรือชาร์ตเนี่ย เข้าไปช่วย เราก็จะรู้ timing ว่าเมื่อไหร่ควรจะเข้าไปในตลาดหุ้น นะครับ แล้วก็เมื่อไหร่ก็ควรจะออกด้วย
ค่ะ อืม
มันจะได้ cut loss ได้
ค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเลยคือความรู้นะคะเราจะประสบความสำเร็จในตลาดหุ้นโดยไม่มีความรู้ไม่ได้นะคะในมุม
ครับ
ของคุณสมชายเองนะคะนักลงทุนควรจะต้องทำยังไงเพื่อปกป้องตัวเองแล้วก็อยู่ให้ได้ในตลาดหุ้นเติบโตมีกำไรแล้วก็ประสบความสำเร็จให้ได้อะค่ะ
ครับ ครับ คือผมอยากจะแนะนำอย่างนี้นะครับ ให้ท่องไว้เสมอเลยนะครับว่า10 คนนะครับจะมีคนที่ชนะตลาดแค่คนเดียว แล้วให้เราระลึกอยู่เสมอว่าเราอ่ะมีคุณสมบัติ พอที่จะเป็นคนคนนั้นหรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากมีคุณสมบัติพอเนี่ยเราต้อง ดิ้นรนไฟฟ้า หาความรู้เพิ่มนะครับ ผมเองเนี่ยตอนที่ผมเข้ามาใหม่ๆเนี่ยผมเสียหายไปเยอะ นะครับแล้วผมก็ ถามตัวเองอยู่ตลอดว่าเอ๊ะผมก็อ่านหนังสือแล้ว ผมก็ค้นฟ้าแล้วแต่ทำไมผมยังไม่สามารถที่จะสร้างผลตอบแทนได้เหมือนอย่างที่ผมอ่านจากตำรานะ เพราะฉะนั้นผม อยากจะเชิญชวนนะครับว่า ถ้าเราไปอ่านศึกษาอย่างเดียวอ่ะมันน่าจะไม่พอละหลังจากที่ผมเนี่ยมา เข้าประชุมนะครับแล้วก็ออกไปวิสิตแล้วก็ไปเจอเพื่อนแล้วมารวมกลุ่มกันเนี่ยผมสามารถที่จะล่นระยะเวลาที่จะเรียนรู้เนี่ยไปได้เยอะ ตอนหลังๆมาเนี่ยผลตอบแทนผมดี
ค่ะ
ผมก็เลยให้ เครดิตไปที่การที่ผมเนี่ยมารวมตัวกันแล้วก็มาแลกเปลี่ยนมา เรียนรู้ซึ่งกันและกัน อันนี้ผมคิดว่าเป็นประโยชน์ เชิญชวนนะครับ เข้ามาชมรมผู้ถือหุ้นไทย
ค่ะ
แล้วจะได้ความรู้กลับไป
ค่ะนอกจากจะมีความรู้ด้วยตัวของเราเองแล้วนะคะเราก็ต้องมีเพื่อนพ้องในการลงทุนด้วยนะคะจะช่วยทำให้เรานั้นประสบความสำเร็จในการลงทุนค่ะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะคะแขกรับเชิญทั้งสองท่านค่ะคุณอรรถพลอุดมวานิชนายกสมาคมผู้ถือหุ้นไทยนะคะขอบพระคุณค่ะ และอุปนายกสมาคมผู้ถือหุ้นไทยคุณสมชายปัดภัยค่ะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะวันนี้เราได้ความรู้ในด้านของชีวิตนักลงทุนได้มุมมองแล้วก็ได้แนวคิดใหม่ๆรวมไปถึงโอกาสที่เราจะเข้มแข็งขึ้นในตลาดทุนด้วยการมีเพื่อนที่เป็นนักลงทุนด้วยกันเพื่อเสริมความแข็งแกร่งนะคะต้องเรียกได้ว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะถ้าหากว่าใครสนใจก็ลองติดต่อทางสมาคมผู้ถือหุ้นไทยได้นะคะช่วงนี้หมดเวลาของรายการ Stop Loss และช่วงของ The Investor แล้วนะคะในค่ำคืนของวันนี้ค่ะเรา3คนนะคะและทีมงานจะลากันไปก่อนเลยนะคะสวัสดีค่ะ